กลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ยังคงร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงวิมลรัตน์นะคะ คุณหมอจากกรมสุขภาพจิต กับประเด็นเรื่องราวของภาวะเด็กซึมเศร้าในช่วงของการสอบ เอ็นทรานซ์ ช่วงเวลานี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณหมอก็ได้บอกถึงเรื่องราวต่างๆ และที่มันเกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะเป็นเด็กแต่ละประเภทแล้วก็ปัจจัยต่างๆ ที่จะทำให้เด็กๆนั้นเนี่ยเกิดความเครียดได้ ทีนี้เนี่ยเมื่อเด็กเกิดความเครียด วิธีการที่คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตในเบื้องต้นเผื่อคุณพ่อคุณแม่ติดตามชมรายการของเราจะได้สังเกตดูพฤติกรรมซิว่าเอ๊ะลูกอยู่ภาวะช่วงซึมเศร้าหรือว่าเครียดเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
มันมีพฤติกรรมอะไรบ่งบอกบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเดิมลูกเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีนิสัยที่เปลี่ยน นิสัยที่เปลี่ยนก็ยกตัวอย่างเช่น จะเก็บตัวมากขึ้นนะคะ
อืม
หงุดหงิดมากขึ้นนะคะ
โกรธง่ายเนี่ยนะคะอ๋อ
เออใช่คือวัยรุ่นเนี่ยจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ซึมเศร้าส่วนใหญ่จะเน้นซึม
ค่ะ
แต่วัยรุ่นถ้าซึมเศร้าส่วนใหญ่จะเน้นหงุดหงิด เรียกว่าคุยอะไรนิดนึงผิดหูตลอด
อืม
ผิดหูตลอดอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เออ แล้วก็อาจจะแยกตัว เพราะว่าไม่อยากจะหงุดหงิด หงุดหงิดใส่ใคร หรืออาจจะมีคำพูดในลักษณะที่เรียกว่า
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยไม่เก่ง เออ อนาคตไม่มี ปัจจุบันไม่มีอดีตไม่เห็นอะไรอย่างนั้น
เอาประชดไปอีก <laughs> ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอนหลับยากขึ้นนะคะ
ค่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ พวกนี้เราจะสังเกตได้ค่ะ เพราะว่าลูกที่บางทีเวลามีอะไรปุ๊บ เวลาเข้าไปคุยเขายังตอบเรา แต่พอมีภาวะนี้ปุ๊บเขาจะหงุดหงิดใส่เรา
อืม
เขาจะไม่อยากให้เรามายุ่งวุ่นวายกับห้องของเขาแบบไล่ออกไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวัยรุ่นปกติก็จะมีพฤติกรรมคล้ายๆอย่างนี้ได้ แต่มันจะไม่แรง คือเรียกว่าถ้าเราคุยดีๆด้วย เขาก็ยังโอเค
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่มีภาวะอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย คือยังไงก็กู้ไม่ขึ้นอะคือยังไงเขาก็จะยังรู้สึกว่าหงุดหงิด
อืม
ไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากมองหน้าใคร เพราะรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกๆมีลักษณะอย่างนี้ หรือมีคำพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ย คงจำเป็นที่จะต้องลงมาคุยกับลูกอย่างจริงจังละนะคะ ว่าตอนช่วงนี้เขารู้สึกยังไง
อืม
คิดยังไง เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง การกินการนอนการอยู่เขาเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณหมอพอจะมีคำแนะนำไหมคะ สมมุติว่าลูกๆของใครก็ตามแต่เนี่ยในช่วงเวลานี้เตรียมตัวสอบอย่างเต็มที่แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่เองก็พยายามที่จะเอาใจใส่ดูแลมาโดยตลอด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าผลสอบออกมาเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจของทั้งคุณลูกเองและคุณพ่อคุณแม่เอง
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะมีคำพูดอะไรดีๆที่สร้างกำลังใจให้กับลูกไหมคะ
ค่ะ จริงๆเรื่องสร้างกำลังใจนี่ต้องสร้างตั้งแต่ช่วงก่อนก่อนประกาศผลละนะคะ ตั้งแต่ช่วงอ่านหนังสือนี่แหละนะคะคือก็คงจะแนะนำเทคนิคละค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ หนึ่งนะคะ คือลดบ่น อ่า คำว่าบ่นคืออะไร คำว่าบ่นคือพูดมากแต่เนื้อหามีนิดเดียวนะคะ เอ่อเป็นการยกตัวอย่างตั้งแต่อดีต
อ๋อ
พฤติกรรมอดีตต่างๆเนี่ยผ่านพ้นมามากแล้วก็ยังเอาเอามาพูดอยู่ เช่น เนี่ยนะ ถ้าตั้งใจเรียนอย่างนี้ตั้งแต่แรกคงจะไม่เป็นอย่างนี้
อ
วันก่อนบอกแล้วว่าให้ทำอย่างนี้เนี่ย
ื ม
ถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่วันนั้นวันนี้คงอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันคืออดีตละ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว พอพูดไปเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกถูกบ่นถูกว่าไม่อยากฟัง
อ๋อ ค่ะ
นะคะ อดีตไม่ต้องคุยนะคะ
ค่ะ
อันที่สองคือมาคุยถึงปัจจุบันนะคะ เช่นตอนนี้ถ้าอยากให้ลูกอ่านหนังสือก็บอกไปว่าแม่อยากให้หนูอ่านหนังสือ เพราะอะไร บอกความห่วงใยไป
อื
นะคะ
ม
แทนที่จะมาบ่นว่าทำไมไม่อ่านหนังสือ
อ๋อเออนะคะการตั้งคำถามก็จะต่างกันเออค่ะ
อ่าใช่ไหม คือ คำเออมันคือผลลัพธ์เดียวกันคือลูกอ่านหนังสือ
ค่ะ
จะไปตำหนิทำไมว่าทำไมหนูไม่อ่านทำไมไม่ตั้งใจเออก็บอกไปเลยแม่อยากให้หนูอ่านหนังสือเพราะแม่เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะอ่านไม่ทันใช่ไหมคะเอออันต่อไปก็คือชมบ้าง
อืม ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าเราจะชินกับการที่ถ้าลูกไม่ทำอย่างที่วางแผนไว้อ่าก็จะจืดจืดจืดตลอดแต่พอลูกทำปุ๊บนึกในใจว่าก็ต้องทำอยู่แล้วนี่ไม่เห็นต้องบอกอะไร
ก็จะตำหนิตลอดอะอา อ๋อค่ะ
อ่าถูกไหมคะเออลูกก็จะรู้สึกเสียกำลังใจเพราะฉะนั้นถ้าลูกพอพูดจบปุ๊บลูกไปนั่งอ่านหรือลูกโอเคอย่าลืมไปชมว่าเราภูมิใจในตัวเขาที่เขารับผิดชอบที่เขาทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าลูกอ่ะอันที่สี่นะคะคือให้เวลากับเขาสักนิดนึงคือถ้าเกิดว่าเขาบ่นอะไรบางอย่างกลับมานะคะเปิดใจว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้รับฟังค่ะต้องรับฟังอย่าเพิ่งไปตัดตอนว่าก็มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ละลูกหนูถึงได้เป็นอย่างนี้อ้าวโดนตำหนิอีกนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จงรับฟังแล้วก็เข้าใจเขาว่าช่วงนี้เขากำลังเครียดนะคะคือให้กำลังใจเขาชมเขาว่าเขาสามารถทำได้ถ้าถ้าเกิดว่าสุดท้ายทำไม่ได้จริงๆเรายังมีทางออกอีกหลายอย่างลูกแต่ตอนนี้ขอให้ตั้งใจให้เต็มที่ที่สุดเท่านั้นเอง
ค่ะนะคะคุณหมอมองว่าความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นปัจจัยหลักสำคัญอย่างหนึ่งไหมคะที่จะทำให้ลูกนั้นเกิดภาวะแล้วก็ความเครียด
นะคะ เอ่อเป็นปัจจัยหลักค่ะอาจจะไม่ทุกคนแต่เรียกว่าส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เลยแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า
<laughs> ส่วนใหญ่จะมีสิ่งนี้อยู่
มันก็จะให้คุณพ่อคุณแม่ไม่คาดหวังก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าจะคาดหวังอย่างไรให้มันมีความเหมาะสมและพอดีคะคุณหมอ
ค่ะ คงต้องดูความสามารถของลูกด้วยนะคะถ้ามันเหมาะสมกับความสามารถตรงนั้นเนี่ยความผิดหวังมันก็จะน้อยมันก็จะตรงกับความคาดหวังคือคนเราส่วนใหญ่มันจะผิดหวังเพราะว่ามันไม่ได้ตามที่คาดคิดไว้คาดหวังไว้นะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งคือคงจะต้องคาดหวังให้เหมาะสมเช่นลูกเกรดเท่านี้แต่หวังจะให้สอบอย่างนี้ว่ามันก็คงจะยากไปนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ อื มค่ะ
แต่ถ้าลูกเกรดเท่านี้เราก็ไม่ได้หวังต่ำกว่านั้นเราก็หวังประมาณนี้ให้ขยันอีกนิดนึงเออมันก็ยังพอ
ใกล้เคียงพอเป็นไปได้อยู่นะคะ
พอเออพอเออพอเกาะไปได้สักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะและอีกอันนึงก็คืออาจจะต้องกลับมามองที่มุมมองของตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะคะเพราะว่าการคาดหวังเยอะมันก็จะมาจากอะไรบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่คิดมีทัศนคติเดิมๆเช่นนี่แหละคือหนทางแห่งความสำเร็จที่สุดในชีวิตลูกแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ
ถ้าจุดนี้ลูกไปไม่ได้เนี่ยอนาคตมันคงจะต้องลำบากตรากตรำมีปัญหาแน่นอนอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะลงทั้งหมดไปกับลูกโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮตอนนี้ลูกก็เหมือนกับว่าแบกภูเขาไปประมาณสิบกว่าลูก
ใช่เพราะฉันต้องรับรับความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่แค่ของตัวเองแต่ต้องของครอบครัวด้วย
ค่ะ อื้อฮือ
ของพ่อแม่ด้วยใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกอย่างมันจะเทลงไปแล้วลูกก็จะรู้สึกอย่างนั้นได้แต่ถ้าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเราต้องคาดหวังแต่คาดหวังให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
และถ้าลูกพลาดจริงๆเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ในการช่วยเหลือไม่ใช่ว่ามีคาดหวังเดียวคือลูกจะต้องทำได้จุดนี้
อืม ค่ะ
อ่านะคะถ้าเป็นอย่างที่สองเนี่ยเรายังมีทางออกอีกหลายๆอย่างลูกก็ยังสบายใจนิดนึงว่า เออ เต็มที่มีคนคอยช่วย ไม่มีคนคอยบ่นแต่ถ้าพลาดจริงๆก็ไม่ใช่ว่าฉันจะทำให้โลกของครอบครัวฉันแตกสลายไป
ค่ะ โอ้โหนะคะชีวิตฉันหมดสิ้นละนะคะไม่ต้องมีอนาคตกันละก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า ใช่คล้ายๆอย่างนั้น ใช่ ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้คาดหวังนะคะแต่ต้องคาดหวังให้เหมาะสม
นะคะ ค่ะ
เพราะถ้าไม่คาดหวังเลย บางทีเด็กบางคนก็ไม่กระเตื้องตัวเองเหมือนกัน
ซึ่งมันก็มีเหมือนกันในสังคมนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ ก็ปล่อยไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลูกมีแค่เนี้ย เอาขึ้นมาอีกประมาณหนึ่ง ที่คิดว่าไต่เต้าถึง
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่เหมาะสม
อืม
ซึ่งแต่ละคนจุดนี้มันไม่เท่ากัน
ค่ะ
<laughs> นะคะ
นะคะแล้วก็อยากให้คุณหมอนั้นให้กำลังใจค่ะ น้องๆที่กำลังอยู่ในช่วงของการสอบ เอ็นทรานซ์ ช่วงซึ่งช่วงเวลานี้ก็จะเป็นการสอบตรงด้วยนะคะ หลายคนก็อาจจะแบบถ้าสอบตรงได้เนี่ยมันก็จะเบาใจนะอ่านะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ ก็คงต้องทำให้มันเต็มที่นะคะ
ค่ะ
คงต้องเต็มที่แหละค่ะ เพราะว่าโอกาสมันก็มีอยู่แค่นิดเดียวนะคะเออ
ค่ะ
ก็เต็มที่ให้มากที่สุด อย่ามัวคิดถึงแต่อดีตค่ะ คือบางคนเนี่ยมัวแต่คิดถึงอดีตว่า เฮ้ย มันแย่อย่างนั้น อย่างงู้น อย่างนี้ ทีนี้มันก็กลายเป็นความเครียดนะคะ อยากให้คิดถึงปัจจุบันว่า แล้วตอนนี้ทำอะไรให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่นึกเขียนเลยค่ะ วางแผนเลย
อืม
วันนี้จะอ่านเรื่องนี้ เรื่องนี้ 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 เสร็จแล้วทำตามแผน จะได้ไม่วนอยู่แต่ในหัวอย่างเดียวนะคะ ก็คงต้องเป็นกำลังใจให้
อืม
แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะนะคะโอ้โหอันนี้เป็นคำเตือนที่ดีมากๆเลยนะคะเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ติดตามชมรายการในคืนนี้ก็คงจะนำเอาคำแนะนำที่คุณหมอได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะลองไปปรับใช้กับบุตรหลานของคุณเรียนเชื่อว่าคำตอบของชีวิตนะคะในการสอบ
อืม
เอ็นทรานซ์ ได้หรือไม่ได้ไม่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิตที่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ายังคงมีอีกหลากหลายหนทางที่จะส่งเสริมให้บุตรหลานของคุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญนะคะรองผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในคืนนี้ในรายการถอดสลักข่าวนะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับคุณหมอและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ